สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกันกับสอเกษตรวันหยุดพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรในช่วงบ่ายถึงค่ำวันนี้นะครับ สำหรับวันนี้ตามการคาดการณ์นะครับตั้งแต่ช่วง บ่ายถึงค่ำเป็นต้นไปนะครับเตรียมรับมือในส่วนของฝนตกหนักนะครับเดี๋ยวเรามาเช็คในส่วนของแนวโน้มฝน หก ชั่วโมงข้างหน้านะครับตั้งแต่ สิบสามนาฬิกาจนกระทั่งถึง หกนาฬิกาวันนี้นะครับ ถ้าดูจากในส่วนของแผนที่ พื้นผิวอากาศนะครับจากกรมอุตุนิยมวิทยาจะเห็นว่าตอนบนของประเทศไทยมีในส่วนของ ร่องมรสุมพาดผ่านนะครับในโซนทางด้านภาคเหนือตอนบนนะครับ แล้วก็มีแนวโน้มที่จะเคลื่อนตัวลงมาด้านล่างลักษณะเช่นนี้จะทำให้ฝนตกเยอะนะครับโดยเฉพาะโซนทางด้านภาคเหนือแล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือในขณะเดียวกันก็ต้องเฝ้าระวัง น้ำท่วมที่เกิดจากฝนตกสะสมเป็นเวลานานนะครับฝนจะเริ่มมากขึ้นในช่วงนี้เนื่องจาก ร่องมรสุมนะครับที่จะพาดผ่านเข้ามาตอนบนของประเทศในขณะเดียวกันพายุแถวมหาสมุทรแปซิฟิกไม่มีผลกระทบต่อประเทศไทยนะครับก็ลักษณะการเคลื่อนตัวก็คือขึ้นไปด้านเหนือนะครับไม่ได้เคลื่อนตัวมาด้านฝั่งนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คข้อมูลในอีกหกชั่วโมงข้างหน้ากันนะครับพื้นที่ไหนมีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับ ไล่ไปตั้งแต่ช่วงเที่ยงนะครับตั้งแต่ช่วงเที่ยงวันนี้เลยนะครับถ้าดูในส่วนของโมเดลตรงนี้ฝนเริ่มเข้ามาตั้งแต่ช่วงเที่ยงนะครับวันนี้มาเร็วนะครับช่วงเช้าอาจจะแดดร้อนนะครับแต่ว่า พอช่วงบ่ายถึงค่ำนี้มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักนะครับอำเภอขุนยวมแม่ฮ่องสอนนะครับ อำเภอแม่แจ่มเชียงใหม่อำเภอเชียงดาวนะครับอำเภอชัยปราการ แล้วก็สะเมิงเชียงใหม่นะครับอำเภอเมืองเชียงใหม่ อำเภอแม่แจ่มนะครับมีโอกาสเกิดฝนตกหนักอมก๋อยเชียงใหม่ดอยเต่านะครับ ท่าสองยางจังหวัดตากแล้วก็พบพระนะครับรวมทั้งอุ้มผางคลองลานกำแพงเพชรนะครับ เดี๋ยวไล่มาด้านตะวันตกนี้นะครับทองผาภูมิสังขบุรีกาญจนบุรีลานสักอุทัยธานีนะครับ มีโอกาสเกิดฝนอำเภอเมืองกำแพงเพชรนะครับ ตรงนี้โมเดลช่วงประมาณใกล้เที่ยงนะใกล้บ่ายนะครับประมาณเที่ยงวังเหนือนะครับวังเหนือแม่ใจพะเยาเมืองพะเยานะครับอำเภองาว แล้วก็อำเภอปงพะเยาอำเภอเชียงม่วนพะเยานะครับรวมทั้งอำเภอปัวอำเภอบ่อเกลือทุ่งช้างของจังหวัดน่านนะครับอำเภอเมืองน่าน อำเภอแม่สวยเชียงรายอำเภอแม่จันนะครับอำเภอเมืองเชียงรายมีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับ อำเภอพานนะครับดูจากในส่วนของโมเดลตรงนี้นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ภูเรือท่าลี่เมืองเลยนะครับเกือบทั้งหมดนะครับของจังหวัดเลยนะครับอำเภอภูเรืออำเภอท่าลี่อำเภอเมืองเลย แล้วก็นครไทยพิษณุโลกนะฝั่งนี้เขาค้อเพชรบูรณ์หล่มสักนะครับ อำเภอเมืองเพชรบูรณ์อำเภอเนินมะปรางพิษณุโลกนะครับวังทอง แล้วพอข้ามมาฝั่งอีสานก็จะเป็นแถวชุมแพเกษตรสมบูรณ์ชุมแพขอนแก่นเกษตรสมบูรณ์ชัยภูมินะครับ รอยต่อระหว่างชัยภูมิกับเพชรบูรณ์ตรงนี้นะครับมีโอกาสเกิดฝนตกหนักนะครับ แล้วก็ ฝั่งนี้จะเป็นวังสะพุงเลยนะครับวังสะพุงแล้วก็ต่อเนื่องมายัง น้ำโสมนายูงอุดรนะครับแล้วก็หนองบัวลำพูบางส่วนฝั่งนี้นะครับนี่คือในโมเดลในช่วงประมาณเที่ยงนะครับ มีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันอีสานตอนใต้นครราชสีมาบางส่วนนะครับ แถวสีคิ้วมวกเหล็กสระบุรีนะครับแล้วก็คอนบุรี สระแก้ววัฒนานครนะครับคลองตะกราวคลองหาดแล้วก็สอยดาวโป่งน้ำร้อนจันทบุรีนะครับอำเภอเมืองอำเภอชุมแสงปลวกแดงหนองใหญ่ของระยองนะครับ ตราดมีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับตรงนี้ช่วงประมาณเที่ยงนะโมเดลช่วงประมาณเที่ยง ในขณะเดียวกันโซนภาคใต้ก็ตะกัวปลาภูเก็ต สุราษฎร์ธานียะลานราธิวาสนะครับ มีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับในช่วงประมาณ ตรงนี้โมเดลเที่ยงไปดูประมาณบ่ายขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับตรงบ่ายโมงนะครับดูประมาณ สิบสามนาฬิกา จะเห็นการกระจายตัวของฝนมากขึ้นนะครับ ถ้าดูในช่วงประมาณ สิบสามนาฬิกานะครับ สิบสาม สิบสี่นาฬิกาเนี่ยดูเดี๋ยวไล่ ดูในช่วงนี้นะครับ พื้นที่ที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนฟ้าคะนองนะครับเดี๋ยวดูโมเดล โมเดลฝนนะครับโมเดลฝนเยอะนะครับในช่วงนี้จะเห็นนะครับการกระจายตัวของกลุ่มฝนเยอะ มีโอกาสที่จะเกิดฝนฟ้าคะนองนะครับลมกระโชกแรงได้นะครับเนื่องจากช่วงเช้าอากาศจะร้อนนิดนึงแดดจะร้อนแต่พอช่วงบ่ายฝนจะมานะวันนี้แม่แจ่มนะครับอำเภอแม่แจ่มอำเภอสะเมิงอำเภอแม่วางอำเภอเชียงใหม่อำเภอเมืองลำพูนนะครับเมืองเชียงใหม่ลำพูนแล้วก็เชียงดาวพร้าวชัยปราการนะครับแม่อาย แล้วก็ขุนยวมนะครับขุนยวมเมืองแม่ฮ่องสอน ฝั่งนี้จะเป็นเมืองลำปางดอยเต่าลี้นะครับลี้ลำพูนวังชิ้นร้อมแรดสามเงานะครับสามเงานี่ตากอุตรดิตถ์เด่นชัยแพร่ลองนะครับท่าปลาร้องกวางนะครับเวียงสาเมืองน่าน อำเภอปัวนะครับทุ่งช้าง วังเหนือแม่ใจนะครับอำเภอพานนะครับ ฟากท่านี่อุตรดิตถ์นะครับแล้วก็ฝั่งนี้จะเป็น อำเภอเมืองพิษณุโลกนะครับเนินมะปรางพิจิตรเมืองเพชรบูรณ์หล่มสักเพชรบูรณ์นะครับชนแดน หนองไผ่นะครับหนองบัวชุมแสงนครสวรรค์นะครับ ลานสักบ้านไร่อุทัยธานีนะครับ ทองผาภูมิสังขบุรีไซโยกนะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนสวนพึ่งจอมบึง แล้วก็ลพบุรีสระบุรีโซนนี้นะครับด่านช้าง ชัยนาทศรีประจันนะครับอุทัยธานีไผ่สาลีวิเชียรบุรีหนองบัวนะครับชุมแสง ฝั่งอีสานชุมแพนะครับโซนชุมแพ รอยต่อระหว่าง ขอนแก่นกับชัยภูมินะครับ ขอนแก่นกาฬสินธุ์โพชัยฝั่งนี้นะครับมีโอกาสเกิดฝนตกหนักได้หมดนะครับถ้าดูในส่วนของโมเดลตรงนี้วันนี้ช่วงบ่ายฝนจะมาเยอะนะครับสระแก้ว นครราชสีมาปราจีนบุรีนะครับแล้วก็ทางด้าน ภาคใต้นะเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์นะครับชุมพร สุราษฎร์ธานีนะครับนครศรีธรรมราชพัทลุงนะครับ มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักได้หมดในช่วงบ่ายถึงค่ำวันนี้นะครับ ถ้าดูในส่วนของการกระจายตัวของฝนบ่ายถึงค่ำมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักได้เยอะในหลายพื้นที่นะครับ พอมาดูช่วง ประมาณตรงนี้ สิบห้านาฬิกานะครับถ้าไล่ดูจะเห็นนะครับว่า ฝั่งนี้นะแม่เสรียงแม่ลาน้อยขุนยวมนะครับ แล้วก็อำเภอเสมิงอำเภอแม่วางอำเภอเมืองเชียงใหม่อำเภอเมืองลำพูนนะครับแม่แจ่ม แล้วก็ดอยเต่านะครับบ้านโฮ่ง เมืองลำปางนะครับ วังยาววังชิ้นอำเภอลองลี้ล้อมแรดนะครับ ทุ่งเสลี่ยมสวรรคโลกเด่นชัยอุตรดิตถ์ อำเภอเมืองแพร่ท่าปลา ร้องกวางนะครับ แล้วก็เวียงสาเมืองน่าน เชียงดาวอำเภอพร้าวนะครับอำเภอชัยปราการอำเภอแม่สวยอำเภอพานนะครับ มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักนะครับในหลายพื้นที่ถ้าดูจากตรงนี้แล้วก็ด้านล่างนี้สุโขทัยนะครับ สุโขทัยศรีสำโรงสวรรคโลกทุ่งเสลี่ยมนะครับ แล้วก็พิษณุโลกกำแพงเพชรพานกระต่ายคลองลานนะครับบ้านไร่อุทัยธานีลานสักนะครับหนองฉางเมืองอุทัยธานีนครสวรรค์ชุมแสง บางมูลนาคหนองบัวไผ่สาลีนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นทองผาภูมิสังขบุรีด่านช้างสุพรรณบุรีนะครับอู่ทองศรีพจันทร์สองพี่น้องนะครับอ่างทองนะครับ แล้วก็สวนพึ่งราชบุรีจอมบึง ราชบุรีเมืองราชบุรีโพธารามนครปฐมนะครับวันนี้ช่วงบ่ายถึงค่ำนี่ฝนตกเยอะนะครับ แล้วก็แถว ลพบุรีสระบุรีโคราชรอยต่อตรงนี้ ปราจีนบุรีสระแก้วนะครับ ชุมแพแล้วก็ จังหวัดเลยนะครับภูเรือเลยแล้วก็หนองบัวลำพูอุดรธานีนะครับ ร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกต่อเนื่องได้นะครับเฝ้าระวังในส่วนของน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากนะครับ ภาคใต้นะครับเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์นะครับแล้วก็ สุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราช สงขลายะลานราธิวาสปัตตานีนะครับ ที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกต่อเนื่องนะครับถ้าดูในส่วนของโมเดลตรงนี้ สิบห้านาฬิกานะครับ ภาพรวมการกระจายตัวของฝนเยอะนะครับในช่วงบ่ายถึงค่ำวันนี้ พอช่วงประมาณใกล้หัวค่ำก็มานะครับ ยังคงเป็นฝั่งนี้นะครับแถวแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่นะครับแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ แล้วก็ลำพูนลำปางนะครับโซนนี้แพร่ แล้วก็ลงมาด้านล่างนี้นะครับสุโขทัยนะครับพิษณุโลกสุโขทัยพิษณุโลกพิจิตรนะครับ แล้วก็นครสวรรค์อุทัยธานีบ้านไร่หันคาชัยนาทนะครับ สะโบดลพบุรีนะครับลพบุรีเพชรบูรณ์นะครับ หนองบัวลำพูนะครับอุดรธานี หนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมนะครับ ขอนแก่นกาฬสินธุ์มุกดาหารร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญนะครับ ชัยภูมินครราชสีมา มหาสารคามนะครับร้อยเอ็ดศรีสะเกษนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นพระนครศรีอยุธยานะครับแล้วก็กรุงเทพ ปราจีนบุรีนครนายกแล้วก็ราชบุรีภาคใต้นะครับก็ยังเยอะอยู่นะเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์นะฮะ ลงมาแล้วก็สุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงนะครับสงขลายะลานราธิวาสปัตตานีนะครับ มีโอกาสที่จะเกิดฝนต่อเนื่องนะครับในช่วงนี้ถ้าดูในส่วนของ โมเดลตรงนี้นะครับ พอมาดูช่วงหัวค่ำนะครับประมาณ สิบแปดนาฬิกานะครับ พอช่วง สิบแปดนาฬิกาโซนนี้นะครับจังหวัด สุโขทัยนะครับสวรรคโลกทุ่งเสลี่ยมสุโขทัยพิษณุโลก อุตรดิตถ์นะครับเนพิจิตร แล้วก็ ตะพานหินนะครับบางมูลนาก หนองไผ่วิเชียรบุรีไผ่สารีนะครับ อินบุรีหันคาโคกสำโรงศรีประจันสุพรรณบุรีอ่างทอง สองพี่น้องพระนครศรีอยุธยานะครับฝั่งนี้สามโคกนะครับปทุมธานี นนทบุรีนะครับแล้วก็ทางด้านอีสานขอนแก่นมหาสารคามนะครับ ขอนแก่นมหาสารคามร้อยเอ็ดอุดรธานีมีโอกาสเกิดฝนนะครับเป็นข้อมูลอัปเดตในช่วงบ่ายถึงค่ำวันนี้นะครับภาพรวมฝนเยอะนะครับ ก็ขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาข้อมูลจากศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ